สวัสดีค่ะ Salut วันนี้ครูกี้มีซีรี่ย์เรื่องหนึ่งจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Emily in Paris ค่ะ ก็ใครที่ชอบเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าชอบประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ต้องดูเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆของปารีสเนี่ยเยอะมากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะได้เรียนคำศัพท์สำนวนแปลกๆนะคะ ที่ไม่ค่อยจะได้ยินด้วยนะ ทีนี้จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่ตัวเอกของเรื่องเนี่ย เอมิลี่ต้องการจะพูดว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ เขาก็พูดว่า je suis excitée je suis excitée แล้วคนอื่นๆที่ได้ยินเนี่ยก็รู้สึกแบบทำหน้าเหวอๆกันไปนะ ซึ่งนางเอกอ่ะเขาใช้คำที่มีความหมายผิดนั่นเองค่ะ excité ตัวนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีความหมายในเรื่องของเพศค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมทางเพศนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันตื่นเต้น ฉันอดใจไม่ไหวแล้วที่จะจุดๆๆทำอะไร เช่น อดใจไม่ไหวละที่จะได้เจอเธอ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอเธอเร็วๆนะคะ เราจะใช้สำนวนอื่น ตามนี้ค่ะ ก็คือ je suis enthousiaste je suis enthousiaste หรือ je suis impatient je suis impatient หรือ j'ai hâte j'ai hâte นะคะ เช่นสมมติเราจะแต่งประโยคบอกว่า ฉันอยากจะเจอเธอเร็วๆจังเลย Je suis enthousiaste de te voir je suis enthousiaste de te voir หรือ Je suis impatient de te voir je suis impatient de te voir หรือ J'ai hâte de te voir j'ai hâte de te voir ค่ะ ห้ามใช้ je suis excitée เด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย คนฟังตกใจแน่นอนเลยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ลองติดตามซีรี่ย์เรื่องนี้นะ รับรองว่าเราจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ คำแสลงนะคะ ที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับครูกี้ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ดูว่าเดี๋ยวครูกี้จะมาสอนคำศัพท์อะไรบ้างนะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ Au revoir.